เหตุปัจจัยที่หลวงกล้ากลางนรงค์รักขุนพันธ์เหมือนลูก เพราะว่าในตัวขุนพันธ์มีอะไรอะไรที่ถูกใจท่านเสียไปทุกอย่าง เก่งกีฬามวยกีฬาฟันดาบ กีฬากระบี่กระบอง โดยเฉพาะฝีมือรำกระบี่กระบองนั้น ขุนพันธ์ฝึกฝนมาตั้งแต่อยู่โรงเรียนวัดเบญจมบพิตรพอไปเรียนในโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ขุนพันธ์ก็กลายเป็นครูสอนศิลปะกระบี่กระบองให้กับนักเรียนนายร้อยตำรวจ ดาบประจำตระกูลคู่นี้ผมตั้งใจจะมอบให้ลูกชายซึ่งรับราชการ แต่ว่าเขาไม่พร้อมที่จะรับดาบไป เป็นเพราะขาดคุณสมบัติของตัว ด้วยบรรพบุรุษเจ้าของดาบเล่มนี้มีข้อจำกัดไว้ว่า ผู้ที่รับดาบเหล็กน้ำพีไปจะต้องมีความเชี่ยวชาญด้านกระบี่กระบอง นี่คือคำพูดที่หลวงกล้ากลางนรงค์บอกกับขุนพันธ์ความลับที่ว่าคนที่เป็นเจ้าของดาบจะต้องมีฝีมือกระบี่กระบองนั้นทำให้หัวใจของขุนพันธ์มีความหวังขึ้นมาอย่างประหลาด แม้จะเป็นความหวังเงียบๆและไม่อาจเป็นจริงได้โดยง่าย แต่ขุนพันธ์ก็หวัง หลวงกล้ากลางนรงค์มีลูกชายเป็นนายทหาร นายตำรวจ เป็นนายพันก็มี แต่ว่าลูกๆหลานๆไม่มีคนไหนมีฝีมือด้านกระบี่กระบอง จึงไม่มีสิทธิ์รับดาบ หลวงกล้ากลางนรงค์เล่าให้ขุนพันธ์ทราบอีกว่า ดาบคู่นี้เป็นดาบที่คุณปู่คุณทวดรักษาสืบต่อกันมา เป็นดาบที่ใช้ถือไม่ใช่ดาบรบ ต่อมาขุนพันธ์ก็ฝากตัวเป็นลูกบุญธรรม โดยสนิทแนบแน่นเหมือนลูกในไส้ พอเกิดสงครามมีการทิ้งระเบิดที่นั่นที่นี่ หลวงกล้ากลางนรงค์ก็เริ่มเป็นห่วงครอบครัวที่อุตรดิตถ์จึงขอกลับไปดูแลบ้านช่องที่นั่น ขุนพันธ์สบโอกาสก็บอกว่า พ่อบุญธรรมกลับไปที่อุตรดิตถ์ก็ไปเถอะ แต่ว่าตอนขากลับพ่ออย่าลืมเอาดาบคู่นั้นมาด้วย อยากจะชมเป็นขวัญตา